รายการที่ทุกบ้านเฝ้ารอคอย พลังเสียงที่ไม่ได้มาแค่คนเดียวแต่ต้องยกบ้าน
เพราะนี่คือไมค์ยกบ้าน
การกลับมาของซีซั่นใหม่จับไมค์จัดเต็มทุกพลังเสียง
เสียใจได้ยินไหม
ความสนุกแบบบ้านๆแต่ไม่ธรรมดาเพราะหากว่าเดิม
บ้านแฟนพันธุ์แท้สายัน
ไปดูสายันบ่อยต้องเจอผมอะ
เจอแต่ไม่ชอบ
ทำไมเรารักหมามากกว่าลูก
เราเคยเป็นหมามาก่อน มีแม่มาพร้อมนะคะ
อบอุ่นทุกบ้านดุเดือดทุกแมตช์ดวลกันทีละคู่
ลมหายใจ
คนหัวใจโทมเป็นลมอ่อนล้า
สมแล้วที่เป็นมือหนึ่งทางบ้านนะ
พรสวรรค์ให้มาแบบเต็มๆเลยอะ
ร้องจบตัดสิน
ใครครับ
น้องเต้ค่ะลูกปานค่ะ
เสมอดวลกันสด
เขียนติดฟ้า ว่าต้องสวย ห่มความเศร้า
ๆบ้านไหนชนะมากสุด
จะให้ใครชนะครับ
ขวาชัยไปยกครอบครัว ไมค์ยกบ้านกลับมายกครอบครัวยกหัวใจของคุณให้อบอวลเสียงเพลงอีกครั้งเริ่มวันศุกร์ที่ 6 มิถุนายนนี้ทางช่อง Workpoint